สวัสดีครับ วันนี้ก็มาลงซี่แล้วครับมาหาตกเบ็ด ปลากระตรบปลากาครับอยู่ซี่เด้อพี่น้อง ลงซี่มาลองเบิ้งครับนี่น้ำบกแห้งครับ ก็เลยอยากมาตกเบิ้งเห็น เห็นสถานที่หมองตกนี่ก็ เบิ่งมันเหมาะแห้งพี่น้อง แต่ว่าปลาที่กินเบ็ดบ่ครับพี่น้อง ปลาขาวไปยังบนแซวนั่นปลานี่ครับพี่น้อง อย่างแต่ว่าปลา ขาวไปยังมากินเหยื่อครับก้อนนี่ครับพี่น้อง ครับ นี่ก็คันเบ็ดเลยครับพี่น้อง คันเบ็ด ตกเหยื่อกุ้งนะครับโอ้ ยากลำบากแท้ เหยื่อกุ้ง สิคือบ่น้ออยู่ซี่ครับพี่น้องสิคืออยู่กุดบ่ครับ อยู่หนองอยู่กุดนี่ คืออยู่พี่น้อง มาทางพี่อยากมาลองเบิ่งว่ายานมันดีกว่า กุดเพิ่นละ เลยอยากมาลองเบิ่งครับ เห็นเออเฮอะไม้อุ้มไม้นะโอ้เป็นตามีป่ากระตบไป ย่านแต่ว่า ปลาแนวอื่นมันจะเล่นเหยื่อก่อนหมดนะครับพี่น้อง ครับครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะอ่ะครับ ไปแล้วไปแล้ว เออครับ ตัวมันสีขาวๆครับก็คือ ปลากระตบในน้องนะครับ ในน้องน้ำใสครับ น้อยก็กินลึกแต่น้อ อืม อ่ะตัวหน่อยเนาะ ปลากระตบซี่ตัวหน่อยใช่ไหม ครับพี่น้องอ่ะอีกแล้วอีกแล้วครับ ผมสีชมพูเลยไปแล้วไปแล้วครับ อ่ะ ยึบยึบ โผล่มาอีกแล้ว ครับ ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง อู้ฮะ เกี่ยวไม้ครับเกี่ยวไม้ นี่ครับ โอ้ ตบนางต้นหน่อยๆแต่น้อเนาะ อืมครับ มืออีกครับ ครับนะอ่ะจมไปแล้วครับ ยืบ นี่ ตัวหน่อยๆนะน้อง ครับ มันก็น้อยโพด ครับมื้อนี้ก็ลงซี่แล้วพี่น้อง ซี่ก็มีแต่ปลาน้อยๆปลากระทบเสียงตัวน้อยครับ น้อยก็น้อย มีแต่ลูกมัน แต่ลูกน้อยลูกน้อย เบิ่งปลาเบิ่งไม้เบิ่งอันนี้ก็ เป็นตะถือลายเลยพี่น้อง นั่นนั่นนั่น ถิ่มลงไปดึงยึกๆอยู่ โอ้ มันข้ามไม้ครับพี่น้องย้อนลงไป ลงไปไปบ่ได้อ่ะ เนาะ กินเบิ่ง อ่ะจมไปอีกแล้ว ยิบ ยิบยิบ ไอ้กินจากน้อยเบิ่งเนี่ยนะ โอ้พาบอมจมไปเลยพี่น้อง โอ้ จมไปคือจะไปขางอยู่เห็น เห็นดึงไปต่ออีกเลยครับยึบ โอ้บ่ติดครับบ่ติด โอ้ดึงไปไป กินเหยื่อหมดครับ